สวัสดีค่ะทุกคนทิปนะคะ วันนี้นะคะทิปก็จะพาทุกคนมาถอนเงินนะคะ ที่ได้จากบริษัท Droprich Group นะคะ เป็นตัวแทนแบบไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะกำไรนะคะ 2 อาทิตย์ก็จำนวนเงิน 170,000 บาทค่ะทุกคน อันนี้กำไรล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้สต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวเดี๋ยวเราไปถอนเงินด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ทิปก็ได้บัตรคิวมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนรอถอนรอพนักงานธนาคารเรียกจ้านะคะ จำนวนเงิน 169,000 บาทค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารก็กำลังนับเงินให้นะคะ อันนี้ก็เป็นจำนวนเงิน 169,000 บาทนะคะ ทุกคนที่ได้จากการเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกค่ะสดๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนทิปก็ไปถอนเงินสดๆมาให้ทุกคนดูแล้วนะคะ อันนี้เป็นกำไรที่ได้จากบริษัท Droprich Group นะคะจำนวนเงิน 169,000 บาท อันนี้คือกำไรล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้สต็อกสักชิ้นทิปนะคะ อยากจะบอกว่าทิปเป็นตัวแทนกับบริษัทเนี่ยทางบริษัทมีสินค้ามากกว่า 15 แบรนด์ให้ขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนดีท็อกบำรุงดวงตาบาปีกนกคือเยอะมากนะคะ แล้วนะคะได้กำไรมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้สต็อกสักชิ้นที่สำคัญนะคะทิปอะทำกับบริษัทมาทั้งหมด 4 เดือนกว่านะคะ ทุกคนได้กำไรรวมมาทั้งหมด 700,000 700,000 ค่ะทุกคนทิปอยากบอกว่าทิปอะไม่เก่งเรื่องการขายออนไลน์เลยนะคะ แต่ระบบบริษัทออกแบบมาให้คนธรรมดาอย่างเรานี่แหละ ไม่เคยขายออนไลน์นี่แหละค่ะ ได้มีโอกาสมีรายได้มีกำไรหลักแสนบาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องสต็อก เพราะบริษัทเน้นพัฒนานะคะ สอนจับมือทำตั้งแต่เริ่มต้น ทิปขอเล่านิดนึงนะคะว่าทิปเนี่ยตกงานนะคะ ตกงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วได้มาทำกับบริษัทก็ชีวิตดีขึ้นนะคะทิปอยากขอบคุณบริษัท Droprich ผ่านวิดีโอนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยได้กำไรหลักแสนนะคะ ทุกคนก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือดีใจนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณบริษัท Droprich มากๆนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ว่างงานนะคะ หรือว่าทำงานเงินเดือน แต่เงินไม่พอใช้ อันนี้สามารถทำกับบริษัทได้เลยนะคะ ก็คือนะคะบริษัทสอนจับมือทำอยู่แล้วนะคะ ขอแค่ทุกคนทำตามระบบมีรายได้แบบนี้แน่นอนนะคะ ทุกคนทิปก็ดีใจเพราะว่ามันเหมือนฝันไปนะคะ รายได้คือแบบกำไรล้วนๆ100,000 บาทต่อเดือนนะคะ ใครสนใจเป็นตัวแทนนะคะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะ แล้วก็ได้สิทธิ์แบบเปิดบิล0 บาทสำหรับคนที่ทักแชทนะคะ รับแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นนะ ไปแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นขอบคุณมากๆค่ะ